ครับ
เลขาธิการเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยซึ่งเขาก็ดูจะไม่ค่อย happy ละกับการที่อยู่ๆมายูเทิร์น360 องศาเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ยนะฮะแล้วก็ถ้าดูจากคำสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีสาธารณสุขท่านใหม่ได้บอกว่าโอ้โหวัยรุ่นเสพเพิ่มขึ้นมากกว่า10 เท่าแล้วเสพไปเสพมานี่ไปอ้างข้อมูลของสหรัฐบอกว่าคนสูบกัญชานี่
ครับ
IQ ลดลง 8-9 จุดเลย
ครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับ
นะฮะ
ครับ
อ่ะ
อยู่ในสายแล้วนะฮะคุณประสิทธิชัยหนูนวลนะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับคุณประสิทธิชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
นะครับเห็นบอกว่าวันที่16แล้วฮะวันพฤหัสบดีนี้จะไปที่กระทรวงสาธารณสุขไป ยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีสมศักดิ์เหรอ
ใช่ครับใช่ครับผม
ไปเรื่องอะไรอ่ะเห็นคุณสมศักดิ์เขาบอกเดี๋ยวเขาจะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องไปคุยนี่เรื่องกัญชาเรื่องเดียวกันป่ะ
กลุ่มเรื่องเดียวกันนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีหลายกลุ่มคืออย่างนี้ประเด็นของเขียนอนาคตกัญชาไทยเนี่ย
ครับ
อืม
เราต้องการให้ใช้ข้อเท็จจริงด้านวิทยาศาสตร์มาตัดสินว่ากัญชาควรจะอยู่ในตำแหน่งอย่างที่ไหน
อ๋อ
อืม
โดยให้เปรียบเทียบกับ3อันครับ
ดูเหมือน ดูเหมือนเราจะเอาไปเทียบกับบุหรี่กับสุราใช่ไหม
อืม
ถูกต้องครับ
อืม
อืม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 
คือแล้วเอาแฟกต์วิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับอ้ามเอา ความรู้สึกส่วนตัว มาทำนะครับเพราะว่าคือประเทศนี้เนี่ยไม่ได้ใช้แฟกต์ในการกำหนดนโยบายมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ
อืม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 
เราอยากให้ใช้ข้อเท็จจริงเรื่องกัญชาเนี่ยนะครับ
ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับสองสิ่งซึ่งอนุญาตให้อยู่กับสังคมมาหลายสิบปี
อืม
แล้วผมไปดูบุหรี่เนี่ย
ก็คือบุหรี่กับสุราครับ
ใช่ครับบุหรี่ฆ่าคนปีละ 70,000 คนนะครับ
อ่าอ่าอ่า
อืม
แล้วสุราก่อโรคประมาณ100โรคนะครับ
อืม
อืม
แล้วเราอนุญาตให้สองสิ่งนี้อยู่กับสังคมมานานแล้วทุกคนเข้าถึงได้หมด
อืม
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 ประเด็นคือกัญชาเนี่ยถ้า พิสูจน์ข้อเท็จจริงว่ามันมีคุณสมบัติในการรักษาโรคแล้วมันไม่ได้เกิดภัยอะไรอันตรายมากมายเนี่ยนะครับก็ต้องให้มันอยู่เหมือนกับบุหรี่และเหล้าภายใต้กฎหมายควบคุมครับ
อ๋อ
อืมแต่เขาบอกนี่ไงเขาเมื่อวานเนี่ยรัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยแกบอกเนี่ยมันมีข้อมูลจากสาธารณสุขบอก2 ปีที่ผ่านมาพอปลดล็อกวัยรุ่นมาสูบมากขึ้น
10 เท่า
10 เท่าสูบไปแล้ว IQ ลดลงไป 8-9 จุดเลย
อันนี้เป็นมโนครับ ประเด็นแรกก่อนเลยก็คือว่า
ฮะ
เวลาเราวัดว่า10 เท่าเนี่ยเราวัดจากอะไร
เออ
แล้วมันเกิดขึ้นในช่วงไหนแล้วที่บอกว่า2
เออ
ปีเนี่ยนี่เป็นตัวเลขโกหกนะครับเพราะว่างานวิจัยนี้ทำเสร็จตั้งนานแล้ว
อ๋อเออ
แล้วจุฬาเป็นคนทำครับแล้วผมจะไปไล่ดูว่าจุฬาว่า methodology ในการทำวิจัยเนี่ยคืออะไร
เออ
อืม
เพราะมันมีข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่าในร้านกัญชาเนี่ยเราเก็บสถิติตลอดนะครับว่าใครมาซื้อเนี่ย
เออ เออเออเออ
ไม่ใช่เด็กมาซื้อครับคนที่มาซื้ออายุ40ขึ้นที่สูบกัญชามาตั้งแต่ผิดกฎหมาย
อืม
อ๋อเออเออเออ
คือเราต้องเข้าใจว่ากัญชามันเป็นฤทธิ์กล่อมครับคือมันสูบแล้วมันหลับครับ
อืม
มันผ่อนคลายและหลับมันไม่เหมาะ
อืม
อืม
กับวัยรุ่นเลย
มันเคิมเคิมมันไม่คึกมันไม่คึก
อืมอืม อืม
มัน
ใช่ไหม
อืม
ไม่คึกคือ
อืม
เออ
วัยรุ่นเนี่ยต้องเป็นฤทธิ์กระตุ้นก็คือไปต่อได้ครับเช่นยาบ้าเช่นสุรา
อืม อืม
อ๋อ
ยาไอพวกนี้ก็มันเป็นฤทธิ์กระตุ้นเพราะฉะนั้น
อ่า
อืมอืม
เด็กที่สูบกัญชาครั้งแรกเนี่ยครั้งที่2 3จะน้อยมากที่จะสูบต่อครับมันไม่ใช่เขาอ่ะ
อืมมันไม่ถูกจริตคือ
อืม อืมอืม
มันไม่ถูกจริตครับ
มันไม่คึก
อ่า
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 ประเด็นถัดมาที่บอกว่าสมองเสื่อมเนี่ย
ฮะ
ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้เนี่ยอ้างอิงงานวิจัยมาจากต่างประเทศ
ครับ
แต่ทุกท่านต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่างานวิจัยกัญชาเนี่ยมันเต็มไปด้วยอคติทั้งโลกเลยนะครับ
อืมอืม
อืมอืม
เพราะอะไรฮะเพราะว่ากัญชาเนี่ยมันมีผลประโยชน์มหาศาลที่จะแทนที่ยาและวัตถุอีกหลายชนิด
อ่า
อืม
ฉะนั้นงานวิจัยหนึ่งชิ้นเนี่ยที่ออกมามันจะมีข้อโต้แย้งเสมอ
อืม
อืม
มันจะมีปัญหาตั้งแต่ตัวอย่างการเก็บข้อมูลและความละเมียดละไมและความถูกต้องของข้อมูลครับ
อื
อืมอืมอืม
มอืมอืมอืม
แล้วเราก็อ้างอิงวิจัยนี้กันมาตลอดแต่งานวิจัยกัญชาจริงๆถ้าเราไปกางทั้งหมดเลยนะครับแล้วออกมาแบ่งเป็น2กองกอง
อืม
อืม
หนึ่งคือโทษกองหนึ่งคือประโยชน์
อืม
กองโทษเนี่ยจะเหลืออยู่3นิ้วครับแต่ว่ากองประโยชน์จะเหลืออยู่ประมาณ100นิ้ว
อ่า
แหมส่งไปสามนิ้วเลย
แต่เรื่องนี้สังคมไม่เคยพูดถึงเลยฮะ
อ่าอ่ามันมีสองมุมอ่ะนะอืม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 
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า อืม
อันสิ่งที่เราจะไปเรียกร้องนำที่สมศักดิ์ที่บอกคือขอให้กระทรวงสาธารณสุขที่เป็นกระทรวงแห่งแพทย์เนี่ยนะครับทำแฟกต์ออกมา
ครับ
อืม
อ่า
แล้วแฟกต์นี้ต้องเผยแพร่กับประชาชนทั่วประเทศนะครับ
อืม
อืมอืมอืม
พอเราทำแฟกต์เสร็จแล้วให้ทำขั้นต่อไปก็เรียกการสังเคราะห์
อืม
ว่า เมื่อคุณสมบัติของ3สิ่งเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเมื่อผลการสังเคราะห์แล้วควรจะเอาสิ่งใดกลับไปสู่ยาเสพติด
อืม อืม
เช่นบุหรี่ตายปีละ
อืม
70,000 คนเนี่ยควรหรือไม่ที่จะให้อยู่ ให้ประชาชนเข้าถึงได้
อืม
อืมอืมอืม
สุราเนี่ยนะครับเมาแล้วขับต่อวันเนี่ยตายกี่ศพ
อืมแล้วนี่นะเปิดไปถึงตีส่งตีสี่เนี่ยเป็นไงบ้างก็ไม่รู้เนาะ
อืม เออไม่ยังไม่มีรายละเอียดตามออกมาเลยตั้งแต่เดือนพฤศจิกานู่นนะอืม
แล้วนี่จะเปิดได้ทั้ง24ชั่วโมงด้วยนะครับและตอนนี้กำลังเถียงกันในสภาผู้แทนราษฎรเรื่องพรบครับ
ครับนะครับ
อืมอืม
ที
ครับผม
นี้คุณประสิทธิชัยผมถามหน่อยนะฮะเราเอากัญชาออกจากยาเสพติดเนี่ยนะครับมา2 ปีเนี่ยนะฮะข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงมันถึงขนาดต้องเอายัดกลับไป ในตะเกียงอีกแล้วเหรอหรือยังไง
ใช่ครับคือข้อนี้เป็นประเด็นแรกที่ผมสงสัยว่ามันมีข้อเท็จจริงใหม่อะไร
อืม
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 ที่ต้องเอากลับไปยาเสพติดเพราะเราต้องไม่ลืมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกระบวนการปลดล็อกมาตามกลไกของกฎหมายนะครับ
อืมอืมใช่ใช่
ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญทุกชุดที่กฎหมายกำหนด แล้วมากกว่านั้นก็คือผ่านการรับรองจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในชุดที่แล้วว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติดครับ
อืมอืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าข้อวินิจฉัยของกรรมการผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไร้ประสิทธิภาพใช่หรือไม่
อืม
ข้อวินิจฉัยของสภาผู้แทนราษฎรไร้ประสิทธิภาพใช่หรือไม่
อืม
เออ
อืม
ถึง turn 360องศาขนาดนี้เนาะ
เพราะ
ใช่
อืม
ใช่ครับ
อืม
งั้นสิ่งที่คุณสมศักดิ์ต้องชี้แจงวันที่6คือข้อเท็จจริงใหม่อะไรที่เกิดวิกฤตขึ้นแล้วต้องเอากลับไปใหม่
อ่าอ่า
อืม ก็เขาก็บอกไอ้สองอย่างนี่ไง <laughs> คือ
อ่า
สองอย่างนี้สำหรับผมแล้วผมถ้าเป็นสองอย่างนี้สิ่งที่เราจะเรียกร้องให้กระทรวงกระทรวงที่คลายด้วยนะครับก็คือ
เด็ก อืม
หนึ่งในงานวิจัยชิ้นนี้เลย
อืม
แล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปตามที่จุฬาผมตามเจอแล้วว่าต้นเหตุของงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเราต้องไปดูวิธีวิทยาในการเก็บข้อมูลครับ
อืม ครับ
อืมอื
อืมอืม
มเพราะ
เพราะแล้วอันที่สองเรื่องสมองเสื่อมเนี่ยเดี๋ยวจะมีนักวิชาการนะฮะเอางานวิจัยมาตอบโต้
ครับ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยมันมี bias
อืม
อืม
คือเราต้องงานวิจัยแบบหลายชิ้นสมมติว่าก็ทำให้โรคสมองเสื่อมเนี่ยนะครับมันต้องไปอ่านงานวิจัยอย่างน้อย
อืม อ่าอ่า
2-3 ชิ้นมาเทียบเคียง
อืมอืมเพราะเบื้องหลังมันมีผลประโยชน์นะฮะทางด้านอุตสาหกรรมยาอยู่ถูกไหมอืมอืม
อืม ทีนี้บางคนเขาบอกว่า ไอการที่จะเอายักษ์กลับเข้าตะเกียงเนี่ยผลกระทบตามมาเนี่ยมันเยอะแล้วมันอาจจะมีผลประโยชน์อยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเช่นมันถ้ากลับไปมันก็คงกลับไปแล้วกลายเป็นทุนใหญ่จะกลายเป็น
อืม
มากินรวบบรรดาผู้ที่ไปปลูกอยู่เนี่ยก็จะกลายเป็นจะทำเฉพาะทุนใหญ่ที่ไปทำในเชิงการแพทย์มันก็จะ
อืม
เราก็จะทำให้พวกที่เคยส่งเสริม เดี๋ยวนี้เท่าไหร่นะ6ต้นอะไรเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ได้แล้วสิตอนเนี้ยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าคือถ้าเป็นควบคุมโดยพรบซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดแล้วนะครับถ้ารัฐธรรมนูญเนี่ยเราสามารถเอาข้อดีมาใช้และควบคุมข้อเสียได้
อืม อืม อืมอืม
อ่า
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากลับเป็นยาเสพติดเนี่ยเราแทบใช้ไม่ได้เลยและผู้ที่ใช้ได้ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เท่านั้น
อืม อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องกติกาการปลูกเนี่ยนะครับมันจะกำหนดสเปคสูงมากจนประชาชนไม่สามารถปลูกได้
อืม
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนที่จะปลดล็อกวันที่9มิถุนายนนะครับ
อืม
ครับ
มันมีการเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยนะครับปลูกได้ภายใต้การแพทย์แล้วมี TOR มี COP
อืมอืม
ต้องทำโรงเรือนใช้เงิน 4-5 แสน
อืมมีกระบวนการ
อืม
แล้วใช่ครับเราต้องขออนุญาตยืดยาวตั้งแต่จังหวัดจนถึงกระทรวง2
เลย
ปีก็ขออนุญาตไม่หมด
อืม แล้วก็ต้องเป็นไปต้องปลูกเพื่อการแพทย์เท่านั้นอะไรอย่างนั้นใช่
ในขณะนั้นเนี่ย
อืมอืมอืม
ไหมอืม
ใช่ครับแล้วก็ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ปลูกไม่ได้เลยก็จะอยู่ในกลุ่มเฉพาะปลูกได้
อืมอืม
อ๋อ อ๋อ
เป้าหมายของผมนะครับ ตามการวิเคราะห์ของผมก็คือว่าการที่เอาไปยาเสพติดเพื่อคุมการปลูกครับ
อื
อืม
ม
เราต้องไม่ลืมว่ากัญชามีมูลค่าหลายหมื่นล้านในประเทศไทย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นกฎเรื่องเดียวกับเบียร์เลยครับ
อืม
อืมอืม
มันมี 2-3 ตระกูลที่คุมเบียร์มูลค่า 2-3 แสนล้านอยู่ในประเทศไทยตอนนี้
อืม
อืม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 
แล้วมันก็
กัญชาเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับสู่ยาเสพติดมันจะมีกติกาเฉพาะแล้วทำให้คนกลุ่มเดียวเท่านั้นที่ปลูกได้
อ่า แล้วสุดท้าย
เออส่วนใหญ่จะเข้าไม่ถึงละอืม
มันก็จะมี dark side ก็ขายแบบผิดกฎหมายกันอีก
อืมก็กลับไปสู่วงจรเดิมถูกไหม
ผิดกฎหมายแน่นอนครับ
อืมมันก็กลับไปวงจรเดิมแล้ว
อืม
ซึ่ง
มีคนถามผมแบบอ้าวแล้วก่อนหน้านี้ที่เคยโดนคดีก็นิรโทษก็ไปหมดแล้วเนี่ยแล้วต่อไปไงอะเนี่ยกลับมาผิดอีกแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ กลับมาผิดอีกแล้ว
เออ
<laughs> เออ
อืม
คือเราต้องดูตัวอย่างนี้นะว่าเยอรมนีเพิ่งปลดมาเมื่อวันที่1 เมษายน
ครับ
อ่า
สิ่งที่เหตุผลที่รัฐบาลเยอรมนีตั้งใจปลดเลยก็คือว่ามันไม่สามารถห้ามการสูบของคนหลายล้านคนในเยอรมนีได้
อืมจับไม่หวัด
อืม
วิธีการ
ไม่ไหวว่างั้นเถอะอืม
ใช่ครับวิธีการที่ดีที่สุดคือเอาจากใต้โต๊ะมาไว้บนโต๊ะ
อืม
เพื่อให้มันคุมได้ครับ
อืม
อ๋อ
แล้วการที่รัฐบาลจะมโนว่าแบบเอาเป็นยาเสพติดแล้วกัญชาเนี่ยมันอยู่ในชีวิตคนไปแล้วครับ
อืม
อืม
ในภาคใต้เนี่ยใช้เป็นตำรายาหมอมาเป็น100 ปีครับ
อืมอืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะกลับไปสู่วงจรเดิมคือใต้ดิน
อืม
อ๋อ
ตำรวจก็จับและขูดรีดต่อได้
อืมและไอ้ร้าน
เพราะฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ
และไอ้ร้านรวงที่เปิดกันทุกหัวระแหงเนี่ยมันจะทำยังไงอ่ะก็ต้องปิดหมดเลยเหรอ
ก็ต้องปิดหมดครับ เพราะว่ามันจะมีประเทศไหนที่อนุญาตให้เปิดร้านขายยาเสพติดนึกออกไหมครับ มันต้องปิดหมดในหมื่นใบอนุญาตเนี่ยนะครับแล้ว
อืม
อ๋อ
1 ล้านใบอนุญาตปลูก 10,000 ใบอนุญาตขาย
อ่า
เฮ้ยตอนนี้เท่าไหร่นะ
1 ล้านใบอนุญาตปลูก 10,000 ใบอนุญาตขาย
อ๋อเหรอ
อืมที่ออกใบอนุญาตให้
นี่เป็นตัวเลขกลมๆครับเป็นตัวเลขกลมๆแต่มันมากกว่า
ครับ
อ๋อ
นี้ครับ
อ๋อ
เอ่อนะจริงๆปัญหามันเนี่ยอยู่ที่การมีกติกาที่ชัดเจนว่าในเรื่องของการสันทนาการซึ่งก็คือไอ้พรบกัญชากัญชงที่มัน
ที่มันตกไปอ่ะ
ที่มันตกไปหัวใจมันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคุณประสิทธิชัย
ใช่ครับเพราะว่าในชุดที่แล้วผมก็เป็นกรรมาธิการเขียนพรบกัญชาเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าช่วงนั้นเล่นการเมืองเพราะว่ากลัวบางพรรคเนี่ยได้คะแนนเสียงก็เลยล้มพรบในวาระ3
อ่า
อืม
อ่าอ่า
คือมันไม่ผ่านและสภาหมดอายุก่อนเพราะว่าเล่นการเมืองกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้พรรคนั้นเขาก็บอกเขาก็ไม่ค่อยละเขาก็ดู
อืม เออ
ผ่อนคันเร่งแล้ว
เออ
เขาใช่ครับ
เขาก็บอกกันแล้วแต่แล้วเขาไม่ได้ดูสาธารณสุขแล้ว
อืม แล้วถ้าจะผลักดันพรบกัญชากัญชงกลับไปเข้าสู่การพิจารณาใหม่อันนี้เป็นทางออกไหมของปัญหา
จริงๆมันเป็นทางออกและผมอยากเรียนว่าณขณะนี้เนี่ยมีพรบกัญชา4ฉบับที่อยู่บนโต๊ะนายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีไม่เซ็น
อ่า
อืม
ก็คือพรบของภูมิใจไทยของพรรคก้าวไกลของเครือข่ายเกียรตินรกัญชาไทยแล้วของคุณวิเชียรศรีสุด4ฉบับครับ
ครับ
อืม
อืมอืมอืม
เพราะเราคิดว่าพรบที่ผ่านการอนุมัติจากรัฐสภาเป็นกฎหมายที่สง่างามที่สุดและทรงประสิทธิภาพที่สุดครับ
อืม
อืมอืมอืม
แต่รัฐบาลไม่เลือกทางนี้รัฐบาลบอกว่าเอากลับเป็นยาเสพติดเพื่อคุมการปลูกให้เหลือเฉพาะกลุ่มที่ตัวเองต้องการ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
แล้ว
แล้วเรา
อืม
เวลาบอกว่าใช้การแพทย์เนี่ยนะครับแล้วคนที่สั่งคือแพทย์และแพทย์ 80% เกลียดกัญชา
อืม
เพราะฉะนั้นพวกผมที่เป็นโรคพื้นฐานไม่มีทางได้รับกัญชานอกจากไปปลูกใต้ดินเหมือนเดิมครับ
อืม คือคุณประสิทธิ์ชัยมองว่าแพทย์แผนใหม่เนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะใช้กัญชาหรอกใช่ไหม
ไม่มีเลยฮะแต่ว่าเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเวลาหมอจะจ่ายยาเนี่ยมันต้องมีงานวิจัยรองรับครับ
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
ทีนี้ กัญชามันใช้ในระบบการแพทย์แผนไทยมาตลอดในประเทศเราอะครับแพทย์แผนปัจจุบันไม่ได้ใช้เนี่ย
อืมอืมอืม อืม
มันจึงไม่มีงานวิจัยรองรับหมอก็ไม่กล้าจ่าย
อื
อืม
มอืม
ประกอบกับความรังเกียจกัญชาที่มีอคตินะครับมันไม่มีทางเลยที่ผู้ป่วยชาวบ้านธรรมดาจะได้รับกัญชาเพราะว่าในขณะนี้เนี่ย
อืม
ที่พวกผมรักษาผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยหมายถึงว่าเวลาไปโรงพยาบาลแล้วบอกว่าใช้กัญชาหมอก็ด่าคนไข้
อืม
อืม
จนกระทั่งพวกเรารักษาจนหายหมอจึงเปิดใจครับ
ครับ
มะเร็งกระดูกแล้วสายที่ต้องตายแล้วฮะ
อืม อืม
อืมอืม
มันต้องเกิดเหตุการณ์เนี้ยหมอถึงจะเปิดใจแต่โดยปกติแล้วหมอไม่เปิดใจเพราะฉะนั้นการเข้าถึงกัญชาของประชาชนภายใต้กติกาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันจะมีปัญหาครับผม
อืม
อืมอืมอืม
ทีนี้ผมย้อนกลับมานิดนึงไอ้เมื่อกี้เห็นบอกว่าไอ้หมื่นกว่าล้านที่เปิดเนี่ยถ้าดูตามตัวเลขเนี่ยเขาก็ยังบอกว่ามันก็มีปริมาณการสูบ จากวัยรุ่นในกลุ่มในช่วงแรกๆที่มันเริ่มเปิดใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็แผ่วแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนี้แผ่วแล้วผมจะบอกว่าตอนนี้คือร้านกัญชาทยอยปิดครับ
อืม
อืมด้วยเหตุผลอะไรฮะของไม่มี
คือ ของเยอะของล้นเลย
อืม
อืม
ประเด็นคือผู้สูบรายใหม่แทบจะหาไม่ได้เลยครับ
อ๋อมันก็
คือกัญชาไม่ใช่ว่าเอาพี่ๆลองสังเกตไหมครับว่าปลดล็อกมา2
อ๋อ
ปีคนข้างตัวสูบกัญชาไปแล้วกี่คน
เออ
อืม
มันก็คนเดิมอ่ะคนเดิมที่มันสูบนะมันก็สูบต่อ
ไม่มีเลย ถูกต้องครับ
เออเออ
เออเออเออ
เหมือนผมสูบมา7
เออ
ปีเนี่ยผมก็แค่เปิดตัวเท่านั้นเองเพราะว่าก่อนหน้านี้มันผิดกฎหมาย
ฮะ อืม อ่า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 
อืมอืมอืม
แล้วก็พฤติกรรมแบบผมเต็มประเทศเลยโดยเฉพาะคนอายุ40 ปีขึ้นครับ
อืมอืม
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนใหม่ๆเนี่ยไม่สูบกัญชาเพิ่มเนี่ยก็จะขายใคร
มอืม อืม
อืม
มันก็เป็นเรื่องกลไกตลาดปกติครับ
ขายชาวต่างชาติไงชาวต่างชาติบอกว่าโอ้โหมาเมืองไทยนี่มันเสรีเหนือสิ่งอื่นใด
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นต่างชาติครับ
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นที่กังวลว่าพอเปิดปลดล็อกแล้วเนี่ยคนจะสูบกัญชาทั้งประเทศเป็นไปไม่ได้เลย
อืม อืม
อืมอืมอืม
กัญชาเลือกคนคนเลือกกัญชาครับ
อืม
ครับนะ
ซึ่งก็แปลกนะถ้ามันพูดอย่างนี้ในแง่มันก็ขัดแย้งกันเนอะอย่างเรากำลังจะไปเนี่ย
อ่า
กินสุรากัน24 ชั่วโมง
อืมอืมอืมเราส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว
นะฮะ เราส่งเออ
ครับ
แล้วเราบอกว่าเนี่ยจะเอานักท่องเที่ยวมาก็เอานี่ไงเขามาสูบกัญชาแต่เราไม่เอาอีกนะเออเออ
อืม อืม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 
มัน ก็ดูทุกอย่างมันย้อนแย้งหมดนะ
คือเหมือนอันดามัน
อืม
ใช่ครับเหมือนอันดามันเนี่ยฝรั่งมาเนี่ยถามว่าอันดามันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขามาก็คือเขามีกัญชาใช้
ครับ
อืม
เพราะว่าเขาอยู่ชายหาดเขาแบบเขามีที่สูบแล้วเขาผ่อนคลายอย่างเงี้ยครับ
อ่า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 
อืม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 
ดื่มด่ำกับบรรยากาศอ่า
แล้ว
อืมอืม
อ่า
ใช่ครับ
หัวใจของมันเนี่ยเรื่องสันทนาการเนี่ยมันคือเรื่องของการจัดระเบียบ
อืม
ถูกไหมซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมเข้าใจถูกไหมคุณประสิทธิชัยว่ามันยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
ถูกต้องครับเพราะว่าตอนนี้เราฝากกัญชาไว้กับพรบสมุนไพร
อืม
อ๋อ
ซึ่งไม่มีสภาพบังคับอะไรเลยครับ
เออ
มันออกกติกาได้บางส่วนเท่านั้นเราต้องมีพรบกัญชาเพราะมันมีอำนาจมีเจ้าหน้าที่มีงบประมาณมีกลไกทั้งหมดในการควบคุมครับ
อืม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  อืมอืม
อืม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 
ซึ่งมันก็จะควบคุมร้านขายเขยได้ใช่ไหมว่าอาจ
เออ
ถูกต้องครับ
จะสูบ
อืม
เยาวชนเท่าไหร่อะไรไงแล้วเวลาไปซื้อก็ต้องมีเหมือนหมอสั่งยาใช่ไหม
อืมอืมอืม อืมอืม
ว่าเอ๊ะคุณต้องมีใบรับรองมาว่าคุณไปเสพเพื่ออะไรใช่ไหมฮะอืมอืม
ถูกต้องครับ
อืมอืม
คือถ้ามีพรบเราสามารถออกกติกาได้หมดเลยที่เราคิดว่ามันปลอดภัย
อืมอืม
แต่
อืม
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีพรบเราไม่มีอำนาจใดออกครับเพราะว่าไปอาศัยพรบสมุนไพรเจตนารมณ์เขาอีกแบบหนึ่ง
อืมมันก็เหมือนกับบุหรี่เหมือนกับสุราถูกไหมฮะ
ครับ
อืม
ใช่ครับ
นะฮะเราจริงๆง่ายบุหรี่ง่ายนิดเดียวเราไม่ผลิตแค่นั้นเองถูกไหม
อืมอืม
ก็จบ
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ว่าเรามีไอ้กลไกอื่นๆห้ามสูบในที่สาธารณะห้ามขายเด็กอายุต่ำกว่าเท่านั้นเท่านี้เท่านู้นอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ฮะ
นะมีกระบวนการขั้นตอนอืม่
แม้กระทั งกำหนดด้วยว่าตรงไหนที่เปิดร้านได้และเปิดไม่ได้
เออห้ามใกล้โรงเรียนห้ามใกล้วัดห้ามอะไรต่างๆเหล่านี้ถูกไหมครับ
อืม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 
ใช่ฮะ
อืมอืมอืม
ทีนี้พอรัฐบาลกีดกันพรบเนี่ย
แล้ว อืม
มันทำให้กติกาตรงนี้ไม่ถูกปฏิบัติครับ
อ๋ออืม
อืม ทีนี้ไปเจอถ้าเกิดเขายังยืนยันว่าเขาก็จะไปอย่างเงี้ยเขาจะเอากลับเข้าบัญชี
เออ เออเนี่ยจะกลับเออ
ยังไงกันต่อ
คือพวกผมก็ไม่มีแรงนะครับอย่างเดียวเลยก็คือวันที่16นี้ให้เวลารัฐบาล15วันในการทำแฟกต์ให้สาธารณะรับทราบแล้วตัดสินตามแฟกต์ถ้ารัฐบาลไม่ทำเราจะมาปักหลักที่กระทรวงสาธารณสุขครับ
อ๋ออืม
อื
มันก็เป็นเรื่องแปลกที่ประชาชนลุกขึ้นมาเรียกร้องให้รัฐทำข้อเท็จจริงในการกำหนดนโยบาย
มอืมอืม อืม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 
อืมอืม คืออย่าเอาความรู้สึกตอนนี้คุณประสิทธิชัยมองว่าเอ๊ะเอาความรู้สึกนี่ว่าอยู่ๆก็บอกว่า
เอาความรู้สึกมา
เยาวชนไปสูบกัญชาเยอะทั้งที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเยอะกว่าอีก
ถูกต้อง
โอ้เดี๋ยวนี้แขวนเป็นแฟชั่นเลยครับไอ้บุหรี่
อืม
อืม
ไฟฟ้ารัฐบาลไม่เห็นทำอะไร
อืม
อืมนะฮะเห็น
มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากอธิบายนิดเดียวครับคือสูบแล้วคลั่ง
อืม
คือมันมีข่าวเต็มหมดเลยก็ 2-3 ปีสูบแล้วคลั่ง ทุกท่านสังเกตไหมว่ามันมี grower คือสายเขียวที่แสดงตัวเป็นร้อยคนเลยว่าสูบกัญชามา20 ปี10 ปีแล้วสูบทุกวันทำไมไม่คลั่งเสียที
อ๋อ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 
อืมอืมอืม
แต่ข่าวที่เราไปสืบนะครับเช่นปรากฏว่าคลั่งแล้วฆ่าพ่อเนี่ยปรากฏว่าสูบกัญชาเมื่อ1 ครั้งเมื่อกันยาปีที่แล้ว
อ๋อมีประวัติเคยใช้อืม
อ๋อ แต่จริงๆ
เคยใช้ครั้งเดียว
คือเสพยาบ้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
คือเสพยาบ้าแล้วอีกอันหนึ่งที่มีข่าวว่าเด็กไปข่มขืนกันเนี่ยนะครับแล้วพอเสพกัญชา
อ๋อ อืมอืม อืม
ปรากฏว่าพอตำรวจสืบสวนปั๊บเนี่ยกลัวแม่ด่าก็เลยบอกว่าสูบกัญชาเพราะกัญชาไม่ผิดกฎหมาย
อ๋ออ๋อ
อืม
ทำให้กัญชาถูกใส่ร้ายตลอดเวลาพวกผ่มก็งงว่าแบบผมสูบมา7
อ๋อ ถูกใช เออ
ปีแล้วสูบทุกวันทำไมผมไม่คลั่งเสียที
เออ
ทำไมสติปัญญาผมไม่ลด
อืม
8.9 เสียที
เออ
อืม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 
เออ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 ครับครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวคงจะได้คุยกันต่อนะฮะเรื่องนี้เรื่องยาวนะครับ
มันยากอะผมว่าอยู่ๆจะไปจับยักษ์ที่มันออกมาจากตะเกียงกลับเข้าไปใหม่เนี่ยมันลำบาก
อืม เนาะ ครับ นะฮะเวลาหมดด้วยนะฮะวันนี้ขอบพระคุณคุณประสิทธิชัยครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะคุณ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ประสิทธิชัยหนูนวลนะครับ